สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆทุกๆคอมเมนต์ที่ยายลินได้อ่านจากพี่จากน้องหัวใจฟูๆค่ะพี่น้องค่ะมีความสุขหลายที่ได้อ่านเมนต์พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะ ความคิดเห็นของพี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนมีคุณค่าทางจิตใจให้ยายลินเด้อค่ะเด้ออ่านไปยิ้มไป หัวเราะไปสร้างความสุขให้กันเนาะค่ะเนาะคันเชื่อว่าประโยคใดท่อนใดคำเว้าใดที่ยายลินใส่บ่เหมาะสมกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะยายลินรู้ว่าครูบาอาจารย์ พี่ๆเพื่อนๆอ้ายน้องสุผู้สุคน เพิ่นอยู่เป็นกำลังใจรับชมรับฟังช่องยายลินตลอดมาบางคลิปยายลินกะ <laughs> over acting เนาะค่ะเนาะเว้าบ่ม่วนแหมยายลินขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อบางเทื่อการเล่าเรื่องต่างๆเฮ็ดอีหยังต่างๆเฮาก็ต้องใส่ acting เข้าไปให้มันได้อรรถรสนั่นน่ะพี่น้องยายลินเป็นคนเว้าแนวนี้นำโดยบุคลิกส่วนตัวยายลินเป็นคนเว้าเสียงดังนะคะเว้าค่อยบ่เป็นคันเว้าค่อยอีพอวังเว้าพื้นคน <laughs> เว้าพื้นคนก็เว้าเสียงดังเด้อพี่น้อง <laughs> ค่ะมื้อนี้ยายลินมีเรื่องดีๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง อาจสิบ่มีสาระอีหยังมากมายนะคะ ก่อนอื่นนี่ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกๆการรับชม ทุกๆโฆษณาที่ ลุงป้าอาวอาเมตตารับชมให้ จนจบคลิป รายได้ที่ยายลินได้จาก YouTube นั่นยายลินได้แบ่งมาเฮ็ดอีหยังแหน่ปลูกบักพริกปีนี้ได้เท่าใดยายลินสิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง เพื่อ เป็นกำลังแรงใจ ให้หัวใจของเฮาให้ชีวิตของเฮามี สิ่งดีๆ บ่รู้สิเว้าจั่งใดยายลินปลื้มใจพี่น้องจ๋าเอ้าเข้าเรื่องพี่น้องเว้าหลาย <laughs> เงินขายบักพริกปีนี้ได้80ปอนด์พี่น้องค่ะ80ปอนด์บ่ฮอด 4,000 บาทจ่อยได้เงิน 3,000 กว่าบาทพี่น้องขี้ไล่คักแต่ว่าอากาศมันบ่ดีได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้เงินเดือนของ YouTube นี่ยายลินก็ได้บ่หลายดอกพี่น้องค่ะยอดวิวก็บ่ปังปานใดยอดซับก็บ่หลายเนาะค่ะเนาะก็ไปตามกระเยิ่มนั่นล่ะค่ะไปคือรถขายโอ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ก็ทุกบาททุกสลึงที่ยายลินได้ยายลินก็แบ่งส่วนหนึ่งเอามาเป็นต้นบุญเอามาบวกกันกับ เงินขายบักพริกนะคะ ตีเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ 6-7 พันพุ้นล่ะค่ะพี่น้องคะ เพื่อที่จะเอามาเป็นต้นบุญปีนี้ ปีนี้ยายลินเอาเงินเดือนของ YouTube แล้วก็เงินขายบักพริกไปเฮ็ดอีหยังค่ะ ยายลินพาพี่ๆเพื่อนๆ ลุงป้าอาวอาที่รับชมอยู่เนี่ยล่ะ ซื้อโลงเย็นไปมอบให้วัดผู้เพิ่นขาดแคลนเนาะค่ะเนาะ โลงเย็นนี่ ราคาโลงเย็นนี่จะอยู่ที่ 50,000 ขึ้นนะคะ ซึ่งยายลินได้โทรหาทางวัดแล้วเรียบร้อย ว่าอันใดเป็นอันใด นี่คือสิ่งที่ยายลินเฮ็ดตลอดมา 14 ปี ที่มาอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ก่อนที่ยายลินจะแต่งงานมาใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่ง ชีวิตของยายลินวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะคะ ต้องขออภัยแล้วก็ขอออกตัวไว้ก่อน ว่ามาเว้าคลิปนี้บ่ได้มาบอกว่าเจ้าของเป็นคนดีเด้อ ยายลินบ่เคยว่าให้เจ้าของเป็นคนดีหรือดีกว่าบ้านกว่าเมืองเพิ่นเด้ แต่ว่ายายลินใช้ทุกลมหายใจที่ยายลินมีอยู่ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับที่พ่อแม่ให้ยายลินเกิดมา พี่น้องจ๋าค่ะ ตายไปแล้วบ่มีโอกาสใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นแล้วช่วงที่ยายลินมีลมหายใจอยู่นี่ บ่ว่าสิเป็นการตอบบุญแทนคุณบิดามารดาก็ดี ตอบบุญแทนคุณครูบาอาจารย์ที่ให้วิชาความรู้ยายลินก็ดี หรือแผ่นดินที่ยายลินเกิดก็ดีนะคะ จะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ถ้ายายลินเฮ็ดได้ ยายลินก็สิเฮ็ด เพราะว่าตายไปแล้วยายลินบ่สามารถที่สิเฮ็ดอิหยังได้นะคะ ดังนั้นแล้ว เฮามีโอกาสทำสิ่งดีๆ ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ราคาโลงเย็นนี่ ตามปกติที่ยายลินเคยเอาซื้อไปให้ทางวัด ยายลินก็จะเอาของอย่างดีไปให้ค่ะพี่น้องคะ เท่าที่เคยเฮ็ดมาก็ 55,000 เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปีนี้สิหลายบาทปานใดยายลินก็บ่รู้ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว ยายลินก็สิโทรหาทางร้านหีบศพทางจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เพราะว่าสิใกล้อำเภอเลาขวัญแน่ โลงเย็นที่ยายลินสิเอาไปนี่ เอาไปให้วัดตรอกสะเดา อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งสิเป็นรอยต่อระหว่างสุพรรณกับกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งเจ้าอาวาสทางพุ้นเพิ่นก็ขอมา เพิ่นก็บ่มี อันเก่าใส่มาเป็น 10 ปีก็พังแล้วว่าซั่น สบจังหวะที่ยายลินมีศรัทธา ปีนี้นะ ยายลินใจดี มีศรัทธา ยายลินก็เลยพาหมู่พวกเฮ็ด ยายลินบ่ได้มาเฮ็ดบุญเอาหน้าเอาตาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยายลินบ่ได้ต้องการตรงจุดนั้น ยายลินเฮ็ดด้วยใจที่มีศรัทธา นึกอยากเฮ็ด ยายลินก็เฮ็ด ถ้ายายลินบ่มีศรัทธาในบุญนั้นๆ ในสิ่งนั้นๆ ยายลินสิบ่เฮ็ด บ่ขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ยายลินเฮ็ดอยู่เสมอๆ ศรัทธามีบารมีก็เกิด พาหมู่พาพวกเฮ็ด ตอนนี้ยอดปัจจัยได้ 40,000 กว่าแล้ว รวมเป็นเงินไทยได้ 40,000 กว่าแล้วพี่น้อง ดีใจกับยายลินแน่ หมู่พวกทางเฟซบุ๊ก ทั้งที่รู้จักก็ดี บ่ได้รู้จักก็ดี โอ้ย ทั้งเพื่อนยูทูบ ขนคิงลุก ทั้งเพื่อนยูทูบเฮ็ดบุญมานำพี่น้องจ๋า โอ้ย พี่ลิน ยายลิน ขอบัญชีแน่ อยากเฮ็ดบุญนำ บึมบัมบึมบัมมาพี่น้อง น้ำตายายลินสิไหล เพราะว่าเงิน 50,000 กว่าบ่แม่นน้อยๆ ยายลินบ่สามารถที่สิทำบุญแล้วให้เจ้าของเจ็บปวดนะคะ ต้นบุญของยายลินมีอยู่ 7,000 กว่าบาทเองพี่น้อง จากเงินยูทูบ แล้วก็เงินขายบักพริกปีนี้ ปกติเงินยูทูบกับเงินขายบักพริกยายลินเป็นต้นบุญปีละเป็นหมื่นหมื่นพุ้นเด้พี่น้อง แต่ปีนี้บ่มีค่ะพี่น้อง มีหน่อย ยายลินก็เกิดความกังวลว่าเฮ็ดจั่งใดน้อ ยอดเงินสิได้ฮอดอันไปซื้อโลงเย็นให้ทางวัด ยายลินเป็นคนเริ่มต้น ยายลินก็มีความกังวล พี่ๆ เพื่อนๆ อาจสิคิดว่าเฮ็ดบุญบ่ต้องมีความกังวล แม่นอยู่ค่ะ ถ้าเฮาจก 5 จก 10 ไปแล้วบ่มีความกังวลดอกค่ะ แต่ว่ายายลินเป็นจุดยืนให้หมู่ให้พวกหม่องนี้ ถ้าหาบ่ได้ฮอด 55,000 ยายลินก็ตายเอดเลดคือกัน ดังนั้นแล้วสัจจะวาจาที่ยายลินลั่นออกไปแล้ว ยายลินจะต้องรักษาให้เท่ากับที่ยายลินรักษาชีวิตของเจ้าของนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ สุผู้สุคนที่รับชม แล้วก็เพื่อนๆ ที่เป็นยูทูบเบอร์ที่ร่วมบุญมา ทั้งพี่น้อยจากสวิตเซอร์แลนด์ก็ดี ป้าวันจากทางเยอรมันก็ดี พี่ๆ เพื่อนๆ สุผู้สุคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลมาครั้งนี้ ผู้ใดที่อยากจะต่อยอดกุศลนำกัน ต่อยอดซื้อโลงเย็นเป็นเจ้าภาพนำกันก็เชิญนะคะ ติดต่อหายายลินได้ทางเฟซบุ๊ก มื้อนี้ยายลินบ่ได้มาเรี่ยไรผู้ใดทั้งสิ้นนะคะ แล้วแต่ศรัทธาของไผของเจ้านะคะ ยายลินบ่ได้มาเรี่ยไรใดๆ ทั้งสิ้น ยายลินเฮ็ดตรงจุดนี้มา ยายลินก็มีความโปร่งใส บ่ว่าเรื่องการเงินก็ดี เป็นเหรัญญิกเอง คนที่สิส่งเงินไปซื้อสิ่งซื้อของประจำก็คือน้องเล็กคู่บุญของยายลินนะคะ 10 กว่าปีที่สองคนพี่น้อง แล้วกับเพื่อนๆ เฮ็ดร่วมกันมา ยายลินจะแจกแจงทุกบาททุกสลึง ลางเทื่อยอดปัจจัยมันขาดมันหาย ยายลินก็สิควักเงินเจ้าของโปะไปให้มันเต็มนั่นน่ะพี่น้องค่ะ กะบ่เคยจนนะคะ ยายลินบ่ได้เฮ็ดบุญเพื่อให้เจ้าของจน แล้วก็บ่ได้เฮ็ดบุญเพื่ออยากให้เจ้าของรวยนะคะ ยายลินถือโอกาสที่ยังมีชีวิตอยู่ ทำสิ่งดีๆ หม่องหั้นหม่องนี้ซื่อๆ แล้วกะเงินยูทูบส่วนหนึ่งยายลินได้แบ่งออกเป็นเงิน 1,000 บาท ได้ส่งไปจังหวัดศรีสะเกษ ส่งให้ พี่น้อยช่องนิชอินชาแนลนะคะ ที่อยู่ศรีสะเกษเจ้าของสวนทุเรียนนั่นนะคะ ทางบ้านป่าโมง ทางศรีสะเกษเพิ่นศาลา หลังคาศาลาเพิ่นผุพัง เพิ่นสิเฮ็ดหลังคาศาลาใหม่ ยายลินก็เลยมีจิตศรัทธา เอาเงินจากยูทูบนี่ล่ะ หาแบ่งไป 1,000 ส่งไปให้พี่น้อยนิชอิน นิชอินชาแนลนะคะ หา 1,000 บาทไปร่วมสร้างหลังคาใหม่ให้กับวัดทางศรีสะเกษคือกัน มันเป็นความสุขพี่น้อง ยายลินบ่แม่นคนร่ำคนรวยพอที่สิมีเงินเหลือมาเฮ็ดบุญหม่องหั้นหม่องนี้นะคะ ยายลินให้แม่ยายลินกินก่อนค่ะ เงินเดือนยายลิน ยายลินก็ให้แม่เจ้าของ ส่วนเงินขายบักพริกหรือว่าเงินช่องยูทูบนี่ ยายลินก็จัดสรรปันส่วน เอาไปเฮ็ดบุญหม่องหั้นหม่องนี้ เท่าที่ศรัทธาที่ยายลินมี ถ้าศรัทธายายลินบ่มี ยายลินบ่เฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ขาดทุน ขาดทุนทั้งความรู้สึก ขาดทุนทั้งกำลังทรัพย์นะคะ ยายลินบ่มีกะอย่ามันเถาะเงินทองนะ เพราะว่ายายลินมีทรัพย์ภายในไว้เรียบร้อย ในช่วงจังหวะที่ยายลินเดินทางอยู่นี่ เป็นหยังยายลินคือว่าจั่งซี้ เฮากำลังเดินทางไปสู่จุดจบของชีวิต ช่วงจังหวะที่เฮาเดินทางอยู่นี่ล่ะ ยายลินแปรสภาพทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน เพื่อเป็นปัจจัย เพื่อเป็นบุญทานที่เฮาสิกินไปในชาติต่อๆ ไป เกิดชาติหน้าสิเป็นอิหยังยายลินบ่รู้ดอก แต่ชาตินี้ยายลินเฮ็ดดีที่สุดแล้ว <laughs> บ่ว่าสิเป็นอิหยัง ยอมทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งเจ้ากรรมนายเวรให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าสิ่งใดที่ยายลินเคยทำลายไว้ด้วยกายวาจาใจ จะด้วยเจตนาก็ดี บ่เจตนาก็ดี ชาตินี้ยายลินมีโอกาสเกิดมาเป็นคน สิขอสร้างดี อุทิศบุญให้สิ่งเหล่านั้น แล้วก็ให้ตัวเอง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเคยมีเวรมีกรรมต่อกันเนาะค่ะเนาะ ยายลินถือเรื่องนี้นะคะ ยายลินมีความเชื่อเรื่องนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ยอดเงินยายลินนั่นบ่ทันได้พอ สิ่งที่ยายลินเฮ็ด ตั้งจิตอธิษฐานค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ว่า ขอให้มีผู้มีศรัทธา ขอให้มีผู้มีบุญบารมีมาต่อยอดซ่อยยายลินหม่องนี้นะเด้อ เทวดาเอ้ย กำลังลูกมีหน่อย บารมีลูกมีหน่อย ลูกขอเพิ่งบารมีลุงป้าอาวอา อ้ายน้องสู่ผู้สู่คน ทั้งที่รู้จักก็ดี บ่รู้จักก็ดี ผ่านทางแฟนเพจยายลินอินดี้ หรือผ่านทางเฟซบุ๊ก ซึ่งทุกๆ ครั้งที่ยายลินตั้งจิตอธิษฐานขออนุโมทนา กะสิประสบความสำเร็จทุกๆ ครั้ง ครั้งนี้ยายลินก็หวังว่าสิผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ยายลินมาบอกบุญพี่บุญน้อง แล้วก็มาเว้าสู่ฟังค่ะพี่น้องคะ บุญใดก็ดีที่ข้าพเจ้า พร้อมทั้งญาติพี่น้องบิดามารดา บริวารเพื่อนฝูง พวกพ้องได้เจตนาทำแล้วด้วยกายวาจาใจนี้ ขอแบ่งบุญ ขออุทิศบุญที่มีนี่ให้แก่พี่น้องสู่ผู้สู่คนลุงป้าอาวอา ขอให้พบความสุข ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอยู่มีกินมีใช้ มีแสงธรรม เป็นแสงนำทาง สู่ชีวิตบั้นปลายในมื้อสุดท้ายไปนำกันนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟังจนว่าจบม่วนนะคะ ค่ะ คลิปนี้ยายลินก็มีมาฝากมาต้อนหลายนาทีเติบ ยายลินขออนุญาตบาดคำจบไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ยายลินมีอีหยังเด็ดเด็ดมาเว้าให้พี่น้องฟัง เด็ดคักอีหลีพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย